ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับนี่ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ครับผม ในคลิปอ่าวันนี้ไม่ใช่ Battle นะ
เนี่ย
วันนี้เป็นคลิป talk นะครับผม วันนี้เราจะมาคุยเรื่องหนึ่งที่ผมเจออ่าเจอในงานแข่งอ่าไม่เรียกว่าบ่อย เรียกว่าน้องๆส่วนใหญ่ไม่รู้จะทำยังไงดีกว่า ในตอนแข่งนะครับผม
ใช่ใช่
หัวข้อที่เราจะคุยกันนี้วันนี้นะผมก็คือมารยาทหรืออ่า มารยาทต่างๆ เวลาเราแข่งกับ
อ่า
การปฏิบัติตัวว่าเราไปแข่งไปแข่งใหญ่นะผมน้องๆหลายๆคนยังเด็กไงไปปุ๊บโอ้โหเจอผู้ใหญ่นั่งแข่งด้วย
อ่า
จะทำยังไงดีหรือว่าตื่นเต้นหรือว่าเราควรจะปฏิบัติยังไงดีหรืออะไรที่ควรทำไม่สมควรทำก็มาดูในคลิปนี้ได้นะครับผมโอเคก็
ตื่นเต้น
ต้องเรียกว่าผมจริงๆผมก็ อ่าเรียกว่าเลสวิธีอ่าเขียนวิธีหลายๆอย่างที่จำเป็นเอาไว้แล้วนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่า ในคลิป talk วันนี้แหละก็จะมาพูดพวกนี้ให้หมดมันหลายหัวข้ออยู่เหมือนกันโอเค อันดับแรกก่อนดีกว่าถ้าสมมุติเราไปปุ๊บตามงานอันดับแรกขอขอเข้าคิว
อ่าใช่ใช่
ไม่ว่าจะสมัครแข่งหรือว่าบอกอ่ะดูดูคู่เอ่อดูคู่แข่งของเราดูที่เขาติดเป็นแบบคู่แข่งเราอยู่เราต้องนั่งโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ดูป้าย อ่า
ฮะ ขอให้น้องๆทุกคนเข้าคิวนะครับอันนี้คือเรื่องตั้งแต่เรื่องสมัครเลย
อืมอืม
มันเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็เรื่องที่เรื่องต่อมาก็เรื่องการเตรียมเงินบางที่ก็ต้องเตรียมเงินให้พร้อมพอดีหรือบางที่เขาอาจจะมีทอนอะไรก็ว่าไปนะครับผมแล้วก็การเตรียมตัวก่อนพอก่อนสมัครปุ๊บบางที่จะมีการตรวจ
ใช่
deck list อะไรก็ว่าไปก็
อ่าฮะ
sleeve นะครับอย่างที่กฎเขาออกมาอย่างทุกทีคือหลังทึบ
เป็น ต้องเป็นของบูชิโร่ด้วย
ใช่เป็นของบูชิโรสนะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้สำหรับงานแข่งใหญ่เป็นบูชิโรสอย่างเดียว
อ่าฮะ
ก็ต้องเป็นหลังทึบที่มองไม่เห็นลายการ์ด
ใช่แล้วก็ต้องหน้าเดียวกันหมด
นะครับ หน้าเดียวกันหมดนะอย่างนี้อย่างเช่นอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เป็นบูชิโรสญี่ปุ่นหรือว่าอย่างนี้ก็เป็นบูชิโรสไทยนะครับ
ครับผม
ในที่ได้ลิขสิทธิ์มาแล้วก็ซองคลุมเป็นซองใสอะไรก็ได้นะครับซองสิบอ่าสิบหกสิบซองสิบบาทสิบห้าบาทอะไรก็ได้เนาะ
อ่าฮะ
ก็ราคาก็แล้วแต่สถานที่แล้วก็ให้ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรนะครับก็ใส่ให้อยู่ในสภาพที่ดีดูดีเหมือนเพิ่งซื้อมา
อืม
นั่นเองโอเคนะครับผมก็อันนี้คือมารยาทคร่าวๆตั้งแต่เริ่มสมัครเนาะจนถึงตรวจเด็กแล้วทีนี้ปุ๊บ
อ่าฮะ
เราก็เราก็เข้าแถวอะไรพอเราไปนั่งปุ๊บ เราพอเราดูโต๊ะเราไปนั่งปุ๊บเราควรจะทำยังไงอ่ะสมมติเราหยิบกล่องมาก่อน
อ่าถ้าทำ
เราเราหยิบออกมาจากกล่อง ปุ๊บ เรามาปุ๊บถ้าสมมติผมมาถึงก่อนเนาะมาคนเดียวก่อนอ่ะคู่ต่อสู้ยังไม่มาทำยังไงก็คืออันดับแรกคือหยิบตัวเริ่มวางไว้ที่ช่อง
อ่า
Vanguard Circle
ครับผม
อันดับที่สองก็คืออ่ะเอากองการ์ดมาวางไว้ที่ช่อง deck
อืม
แล้วทีนี้เราจะสับก่อนหรืออะไรก็ได้รอคู่ต่อสู้มา
อ่ะสมมุติว่าผมเป็นคู่แข่งเพิ่งเพิ่งมาแล้วผมเป็นเด็กอ่ะวันนี้ครับพี่
อ่ะสมมุติคู่แข่งมาแล้ว อ่ะ อ่ะ
อ่า
จนเลยจะไม่ทักก่อน
อืมใช่
เราต้องอ่ะถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็นิดนึงหรือถ้าเราโตกว่าก็นิดนึงสวัสดีครับหรือถ้าเราเป็นเด็กก็ได้หรือเราเขาจะเป็นผู้ใหญ่กว่าก็สวัสดีครับอ่ะสมมติอ่ะเพิ่งมา
นิดนึงนิดนึง อ่ะ นะ
สวัสดีครับแล้วก็วาง deck ทำการวาง deck โอเคแล้วก็ทีนี้พอเราเริ่มทำอย่างนี้แล้วปุ๊บน้องๆก็จะแบบเออเราจะผ่อนคลายคือบางทีเราสู้กับผู้ใหญ่ไง
วางวาง
ไอ้ด้วยความเป็นผู้ใหญ่เฮ้ยทำไมพี่เขาน่ากลัวจังเพราะว่าบางที่เขาไม่ได้แบ่งสายเด็กสายผู้ใหญ่
อ่าใช่ใช่ หน้าเขาเข้ม ยิ่งว่าโจร
ใช่บางที่คือเขาไม่ได้แบ่งเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่นะครับเขารวมกันโอเคแล้วทีนี้เราจะทำยังไงดีเฮ้ยเราลนไปหมดเลยทำไงดีก็อันดับแรกไม่มีอะไรครับก็สับ
<laughs> ใช่
deck เราเองก่อน
ใช่สับไปเรื่อยๆครับผม
อ่ะ อ่ะอ่ะสับสับ deck สับ deck สับ
ไม่ไม่ไม่ต้องซีเรียสอะไร
deck อ่ะโอเคก็คุยกับเขาเอาสับ deck เลยนะจะได้ไม่เสียเวลาอันนี้อันนี้ไม่ผิดกฎนะสับ deck ตอนนี้ไม่ผิดกฎนะครับ โอเคแล้วเราก็
สับเด็กนี่แนะนำว่าผมอย่ารีบครับ
ค่อยๆค่อยๆสับนะคืออย่าสับให้แตกนะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวสับเดี๋ยวสับแล้วก็ให้คนอื่นสับอ่ะสับไหมครับอ่ะเราต้องถามว่าสับไหมครับอ่ะสับครับสับเราก็มาสับ
<laughs> สับสับครับผม
จำไว้เรื่องเดียวครับวิธีการสับคือห้ามช็อตกัน deck เขาครับแต่เราจะ
ใช่
เราจะ ดี ซี ไอ ก็ได้นะ
ถึง
หนึ่งสองสามอะไรอย่างนี้ว่าไปครับ
ถึงแต่ก่อน ดี ซี ไอ ก็ขอนะครับผม
ขอแต่เราแต่เรา ดี ซี ไอ เราต้องขอขอ ดี ซี ไอ หน่อยนะครับอะไรอย่างนี้เป็นมารยาท
เพราะว่าช็อต อาการช็อตกันนี่อาจจะทำให้ซองคุมแตกหรือว่าไม่ก็การ์ดข้างไหน
ทำให้ซองแตกนะครับ ซองหลัก ใช่
ข้างในเสียข้างไหนตรงไหนวะเนี่ย
ข้างในงอได้
เออ
โอเคก็ทีนี้อ่ะสับแล้วอ่ะสมมติระวังโอเค อันและอีกตอนที่เราสับเนี่ยคือมันจะชอบมีประเด็นอีกเรื่องนึง น้องๆบางคนชอบแอบดูการ์ด
ใช่ใช่ใช่เป็นเป็นไม่ดีเลยนะ
ฝั่งตรงข้าม ระวังนะ ระวังนะครับอ่า
เขาสามารถยกมือ pairing คุณได้นะครับ
มันมันไม่ใช่ pairing
เออ
warring
เออ warning
อ่าล่าสุดรู้สึกว่ามันเกือบจะ game loss เลยด้วยซ้ำ
ใช่ใช่
เท่าที่ได้ยินมาคือเนี่ยสมมติน้องไปเฮ้ยคู่แข่งเล่นอะไรวะ
เงียบ
เงียบอ่ะอย่างนี้หรือว่าหรือว่าไม่ตอนตอนที่เราเอาของเขาไปสับอ่ะแล้วแบบเฮ้ยคู่แข่งเล่นอะไรวะ
อ่ะหรือไม่เวลาสับ อ่ะ
แบบประมาณนี้แบบเฮ้ยดูดูดิคู่แข่งเล่นอะไรสมมติฝั่งหนึ่งก็สับไปไม่ได้คิดอะไรอีกฝั่งหนึ่งคิดอ่ะไหนคู่แข่ง
ก็ก็เวลาอย่างผมไปแข่งนี่ผมเวลาเวลา
อันนี้สมมติอ่ะสมมติฝั่งนี้ไม่คิดนะผมคิดนะเฮ้ยคู่แข่งเล่นอะไรวะ
อ่ะ เวลาผมผมสับนี่ผมจะใช้แบบแรงกดดันคือมองหน้าเขาเพราะว่าตามกฎแล้วผมจะไม่ชอบแบบดูเด็กคู่แข่งเวลาสับอยู่แล้วครับผม
ใช่ครับคือเนี่ย
เพราะว่าในการแข่งเขาจะห้าม
เนี่ยน้องน้องน้องห้ามเปิดนะ ห้ามห้ามห้ามหยิบของฝั่งตรงข้ามเปิดนะ
ห้าม ห้าม ห้ามรู้การ์ดของอีกฝ่ายอยู่แล้วครับผม
ใช่อ่าแต่ถ้าถ้าผมจะเปิดดูของตัวเองไม่ผิดนะแต่ว่าแค่แบบเฮ้ยใครวะ
การ์ดในเด็กที่ใครบ้าง เฮ้ยตัวเลือกกูถูกวะ
เอออันนี้คือโดน warning ถึงโดน warning ได้เลยถึงบางทีอาจจะถึง game loss ได้เลยนะครับอันนี้คือข้อปฏิบัตินะครับโอเคแล้วก็ทีนี้เราทำการเริ่มแข่งกันเนาะทำการเริ่มแข่งเราก็สับอะไรกันเสร็จแล้วปุ๊บบางคนก็จะบอกอ่ะปล่อยชุบก่อนไหมครับหรือจั่วก่อนอะไรก็ว่าไปแต่มารยาทคือผู้ชนะต้องเริ่มก่อนนะครับผมอ่ะสมมติเป่ายิง
อ่าใช่ใช่
ชุบ ชุบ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 โอเค
เอาเอาเปลี่ยนให้ก็ได้อ่ะ
อ่ะ โอเคอ่ะสมมติฝั่งนี้เริ่มก่อนอ่ะเดี๋ยวเรา จั่วการ์ดกันก่อนเนาะห้าใบอ่ะสมมติเราตัดไปแล้วเมื่อกี้จั่วการ์ดห้าใบอ่ะสมมุติผมไม่เอาครับ สามอ่ะไม่เอาสามใบผมบอกเก็บสองเก็บสามใบครับก็ต้องพูดนะเก็บกี่ใบก็ต้องพูดนะ
อ่าใช่แล้ว
อ่ะ อ่ะเก็บสามใบครับอ่ะนั้นจะพูดอ่ะนะฝั่งนั้นว่าไงครับ ถ้าเราเห็นเขาช้าเราก็ถามว่าเก็บกี่ใบครับอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
เก็บเก็บสอง
โอเคแล้วก็สับใหม่นะครับผมก็เป็นมารยาทเนาะ
ใช่
โอเคอ่ะเดี๋ยวไม่ช้าเอาแบบเร็วๆนิดนึงโอเคอ่ะเราให้เขาตัดตัดไหมครับอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปแล้วก็จั่วคืนนะครับสามใบก็พูดอย่างผมเปลี่ยนไปอีกสามใบเมื่อกี้ก็จั่วคืนโอเค
อ่ะฮะ
และทีนี้ปุ๊บพอเขา พอเขาพูด stand up Vanguard แล้วก็เปิดโอเค
อือฮึ
แล้วทีนี้ฝั่งนี้เริ่มก่อนใช่ไหมก็ตามมารยาทก็อย่าเพิ่งจั่วสิ
ใช่ อ่ะก็เริ่มก่อนไง
ก็ต้องบอกว่าอ่ะเริ่มก่อนนะครับเข้า turn
เข้า turn อ่ะจั่ว
จั่ว โอเค ride ก็พูดด้วย
อ่ะไหลไป อ่ะผมไล่ไป
โอเค
พี จี อ่ะ
ก็จบ turn อะไรเงี้ยอ่ะเข้า turn ผมนะครับ
อ่ะครับผม
เข้า turn จั่วครับผมแล้วก็ ride ตีการ์ดไหมครับอ่ะต้อง ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ต้องแบบสำคัญนะต้องถามว่า
No guard ครับผม อ่าตรงนี้สำคัญนะครับผมให้อีกฝั่งเช็คก่อนนะครับ
อ่าให้อีกฝั่งให้อีกฝั่งถามก่อนว่าการ์ดไหม
ใช่
อย่างผมตีเนี่ยเอาการ์ดไหมครับ
ไม่การ์ดครับผม
อ้าวไม่การ์ดผมก็ทำการเช็คอ่ะสมมติเช็คได้ไม่มีอะไรครับ
ครับแต่แต่บางทีนี่เราจะใช้ท่าทางส่วนใหญ่เนาะ
อ่าแต่ถ้า
อ่ะ no guard นะครับผม
ถ้าถ้ากับเด็กเด็กๆอ่ะน้องๆช่วยพูดนิดนึงเพราะว่าน้องๆไม่ชำนาญเรื่องท่าทางอ่ะแต่ถ้าสมมติเป็นผู้ใหญ่
ครับ
แล้วจบถ้าสมมติเป็นผู้ใหญ่ในช็อตนี้ผมจบ
อย่างนี้ผม
turn นะผมก็จะบอก
อ่ะ
ก็คือให้เขาแต่ว่าก็พูดหน่อยก็ได้จบ turn ครับ
turn จั่วครับผม
อ่าเข้า turn อ่าบางคนก็เรียก turn จั่วนะครับโดยมารยาทอ่ะแต่คงไม่เล่นให้ดูจนจบเนาะก็เป็นพอเป็นมารยาทพอ
ใช่ใช่ อ่ะผมตีไป
อ่าเก้าพัน นี่ตอนนี้
เก้าพันครับเก้าพัน
ตอนนี้ถามต้องถามเขาป้องกันไหมครับ
เวลาเราตีเราก็บอกพลัง attack ของเราไปนะครับ
ใช่ว่าเท่าไหร่นะครับคำนวณนะครับไม่ใช่ว่าบอก
หรือว่าถ้าเรามี effect hit เกิดอะไรขึ้นเราก็บอกได้ว่าฮิตมีเอฟเฟกหรือว่ามี skill อะไรก็ได้ครับผม
ใช่อ่ะหรือไม่ไม่เอาอย่างนี้นะไม่เอาแบบขอหมื่นครับขอห้าพัน
อ่าใช่ใช่
ขอหมื่นห้าขอสองหมื่นอันไอการที่เราจะพูดพูดอย่างเงี้ยคือต้องเราต้องให้เขาคำนวณเราคือเราคำนวณไม่ได้ว่าของเราเท่าไหร่หรอ
หรือว่าเราไปฝ่ายตรงข้ามเขาบอกว่าขอห้าพันเอ๊ะทำไมเราขอห้าพันเราถามได้นะครับผม
ใช่ครับผมคือเขาต้องคำนวณได้พลังของเขาเท่าไหร่นะครับ
ครับ
โอเคอ่ะสมมติเอาผมบอกว่าไม่การ์ดครับ
ครับผม
อ่าอ่าอย่างนี้ไม่มี trigger ครับอ่านี่ผมก็พูดว่าไม่มี trigger นะครับ
อ่า โจมตี vanguard ครับผม
no guard ครับผม
อ่าเช็คการเช็คที่ดีครับผมเช็คให้อยู่ตรงกลางครับผม
อ่าจริงๆอ่ะช่องเช็คมันจะอยู่ตรงนี้แต่ว่าจริงแต่
อ่าใช่แต่ว่าจะไม่มองไม่เห็นหรอก
เออมันมองยากว่า
ตรงกลางดีกว่า
โอเค
พาวแวนครับผมแล้วก็ได้ฮิว
อ่าดิวได้ผม damage check ครับไม่มีอะไรครับผม
ผ่านเลยครับ
อ่าโดยประมาณเป็นอย่างนี้โอเคเดี๋ยวผมจะจบ
อ่า
turn นี้เดี๋ยวผมก็จะ หมดการอธิบายเนาะเพราะมันจะสุดแล้วโอเค
อ่าฮะ
แล้วพอถึงตอนนี้ปุ๊บผมก็ ride ครับผม แล้วก็ โอเคโจมตี vanguard ครับผมหมื่นสี่พันคิดมี skill ครับผม
อ่ะการ์ดนะครับผม
หนึ่งได้เนาะ
ดึงได้ครับผมการ์ดหนึ่งหมื่นครับผม
โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไม่เข้าครับผมโอเคก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับแล้วก็จะผัดกันไปผัดกันมาแล้วก็ถ้าฝั่งตรงข้ามขอดูการ์ดขอดูการ์ดบนมือหรือการ์ดในหลุม
อ่า ใช่ อ่าฮะ
อาการขอดูการ์ดสมมติอ่ะสมมติเดี๋ยวผมขอ
ผมผมถามอ่ะสมมุติว่าผมถามมือมือ
อ่ะ สมมติสมมติผมมีเอาครึ่ง
มือมีกี่ใบ
deck เนี่ยมาเป็นหลุมสมมตินะ
อ่ะ อ่ะฮะ
ผมหยิบง่ายๆจะเขาจะนับ trigger
อ่ะ
จะจะต้องพูดว่าขออนุญาตนะครับขอดูหลุมหน่อยอ่ะ
ขออนุญาตครับ ผม
แล้วผมก็ส่งหลุมให้เขาเขาจะนับหรือยังไงก็ได้
อ่าแล้วผมก็จะมานับ ครับผม
เวลาให้นับคือต้องให้เขานับข้างบนนะครับไม่ใช่ว่าไปนับใต้โต๊ะ
ไม่ใช่ว่าแบบ นับอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะครับผม
เออไม่ได้ครับก็คือต้องให้นับข้างบนแล้วให้เราเห็นด้วยว่าเขานับถูกหรือว่าอะไรหรือเปล่าหรือว่าเขาแกล้งเราหรือเปล่านะครับกันเขาขโมยการ์ดเราอีกทางหนึ่งด้วย
ใช่ เป็น ใช่ครับ ใช่ใช่
แล้วก็ถ้าเขาขออนุญาตนับ deck
ก็ถ้าสมมุติว่าอยู่ใต้โต๊ะเนาะถ้าเอ้ยตรงนี้ full art ว่ะ
เฮ้ยตัวนี้ เก็บวะเก็บขโมยเลย
เก็บว่ะกูว่าทิ้ง
เออทิ้งลงมาแล้วก็ไปเก็บอะไรก็ว่าไปแล้ว
จำลองนะครับจำลองไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าจำลองจำลอง
แล้วบางคนเขาบาง บาง deck คือเขานับ deck ก็คือที่ผมเคยได้ยินมาคือเขาไม่ให้นับ deck
ใช่ใช่
เขาให้นับการ์ดที่เหลือเอาว่าอยู่เนี่ยเท่าไหร่บนมือมีเท่าไหร่สมมตินี่บนมือผมอะสมมติขอดูบนมือเอาเดี๋ยวงผมขอดูฝั่งตรงข้ามขอดูมือหน่อยครับมีกี่ใบ
อ่าอ่า สี่ใบครับผม
อ๋อโอเคก็ประมาณนี้ครับก็วางไว้ในสภาพคว่ำหรือถือไว้ในสภาพคว่ำก็ได้ว่ากี่ใบอะไรหรือแสดงให้เขาดูบนมือก็ได้นะผมโดยประมาณจะเป็นอย่างนี้
ครับผม แต่นับ deck รู้สึกว่าจะนับไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าการนับ deck นี่เขาจะกลัว
มันจับการ์ดฝั่งตรงข้ามอ่ะใช่มันเป็นคือมันอันไอเขาเรียกว่าอ่าจริงๆถ้าเรียกคืออ่า
ใช่
drop zone
อืม
สนาม guardian อ่า rear guard circle vanguard circle guardian circle
ใช่แล้ว
damage zone พวกเนี้ยเป็น open zone คือโซนเปิด
อืม
แต่ว่า บนมือเราการ์ดบนมือเราแล้วก็ deck เราคือโซนปิดนะครับ
ครับผม
ที่ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถรู้ได้นะครับผมก็คือฝั่งตรงข้ามจะมาเปิดอยู่ดีเฮ้ยขอดูหน่อยอะไรเงี้ยคือทำไม่ได้นะครับตามมารยาทแล้วเนาะ โอเคก็ทีนี้เราก็โจมตีเล่นกันไปเล่นกันมาสมมุติว่าเราถึงช่วงที่อ่ะมีหก damage จบแล้ว อ่ะวางปุ๊บอ่ะไม่ว่าจะใครจะชนะหรือจะแพ้ก็ตามนะครับก็ อ่ะสมมติอันนี้อ่ะแพ้แล้วก็บอกอ่ะ
อ่า
ผมแพ้แล้วอ่ะโอเคครับ
ได้แล้วครับ
แล้วก็จับมือโอเคจับบรรดามารยาทก็จับมือก็หรือถ้าไม่จับมือก็ได้อ่ะขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ยโอเคเป็นมารยาทนะครับก็เรียกได้ว่าสำหรับน้องๆและการมือใหม่นะสำหรับผู้ใหญ่บางบางบางท่านหรือพี่ๆบางท่านก็รู้แล้วแหละ
ทำ อ่าแล้วทำไมเราถึงมาพูดถึงเรื่องมารยาทผมเพราะว่าเป็นการเล่นที่ดีเพื่อเรา
นะครับ ใช่
มีสัมพันธ์มีมิตรภาพกันที่ดีนะครับผม
ใช่คือ คือผมเล่นผมเล่นถึงผมจะอายุระดับหนึ่งแล้วก็ตามแต่ว่าผมก็เล่นกับผู้ใหญ่บางบางบางท่านที่ผมรู้จักเนาะที่บอกตอนแรกก็ไม่รู้จักกันหรอกก็ทำให้เรามีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันคือก็ยังรู้จักกันนะครับผม
อ่า เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาเจอกันอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมก็เป็นเรื่องปกติแล้วก็ทำให้เรารู้จักกับให้ทำความรู้จักกับ พี่ๆน้องๆเอาไว้เนาะกับตอนไปแข่งเพราะว่าเห็นน้องๆบางคนอ่ะชอบไปแง้มดูแล้วก็กลายเป็นว่าน้องก็โดน warning คือพี่ก็ไม่อยากให้มีประสบการณ์ของน้องในการโดน warning ดูแบบไปเปิดดูการ์ดตัวเริ่มคู่คู่แข่งหรอกมันก็ไม่ใช่ดูดีอะไรนักหนา
ตัวเริ่มไม่ค่อยเท่าไหร่ผมมาอย่างนี้เลยอย่างเงี้ย
เออมีแล้วก็
หนักนะครับอันนี้อันนี้คือหนักนะ
ใช่ห้าม ใช่นะครับผมก็หลายครั้งก็จะเคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น โอเคนะครับผมก็วันนี้เรียกว่าเป็น talk สั้นๆแล้วกันเนาะ
อ่าฮะ
อาจจะไม่ได้เป็นกิจจลักษณะอะไรมากคือเป็นมารยาทแล้วกันผมพูดโดยรวมไปหมดแล้วเดี๋ยวผมขอดูที่ผมเล็กไว้ก่อนนะครับ ก็
ยังกระสอบ
น่าจะ
เข้ามหาลัยนะผมต้องเลคเชอร์กันเลยทีเดียว
มันมันเยอะจริงๆนะครับผมก็มัน น่าจะหมดแล้วแหละนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับในคลิป talk วันนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามกด subscribe นะครับผมก็ตัวแดงๆข้างๆเราเลยเดี๋ยวกดติดตามนั่นแหละ และฝากถูกใจเพจเราด้วยนะครับทั้งสองเพจคือ Vanguard Fight Thailand และ TRAP Channel สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้น่ารักของเราคือร้าน CJR เมกะบาร์ทัชนะผู้หนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการ วันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ